เนี่ยพี่ผินขมิ้นที่ข้าไปซื้อมาเนี่ยใช้ดีจริงๆเลยนะพี่เนี่ยดูสิขนาดแดดร้อนขนาดเนี้ยยังทำอะไรฉันไม่ได้เลยอะ
โอ้ยนางแย้มไปเที่ยวพระนครมาทีนึงอะทำเป็นมาอวด นี่นี่นี่ดูข้าสิสมัยสาวๆนะผู้ชายติดตรึมเลยไม่อยากจะโม้
อ๋อแต่ว่าดูช่วงนี้พี่ผินก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะจริงไหมวะไอ้จ้อย ไอ้จ้อย ไอ้จ้อย
จ้าจ้าจ้าจริงนะพี่แย้ม
โอ้ยนางมีนางแย้มนางมีนางแย้มเกิดเรื่องใหญ่แล้วเว้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นแม่ปรี
ค่อยๆพูด
ใช่แต่ไม่ปิดใจเย็นๆ
โอ้ยไม่เองรู้หรือไม่เมืองฝั่งกันโน้นนะคนล่ำลือกันว่าเกิดโรคระบาดขึ้นแต่โรคอะไรข้าก็ฟังไม่ได้ความเนี่ยกำลังจะไปตามท่านขุนกับแม่หญิงไปดูอยู่เนี่ย พวกเอ็งไปกับข้าไหมล่ะ
ไปเนี่ยเรา
เอา
ไป
ช้าอยู่ใหญ่แล้วโว้ยไปดูโรคระบาด อีพี อีพี
เกิดเรื่องแล้วเจ้าค่ะ
อะไรกันพี่ๆค่อยๆพูด
แล้วสีพวกเองเป็นอะไรกันจะโวยวายกันทำไม
ท่านขุนขอรับที่แม่ปิกบอกว่าทางเรือนฝั่งนู้นเกิดโรคระบาดจริงไหมขอรับ
จริงไหมเจ้าค่ะ
จริงข้ากำลังจะพาแม่นายของเองอะไปอยู่พอดี
ไปกับข้าไหมล่ะ
ไปเจ้าค่ะ ไปไปไปสิ
ไปขอรับ
ถ้าอย่างนั้นก็ตามข้ามา
พี่ๆเจ้าคะวันนี้ข้าและคุณพี่จะมาสอนการใส่อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อส่วนบุคคลเวลาที่พี่ๆออกปฏิบัติงานภาคสนามเพื่อป้องกันการติดเชื้อแบบสัมผัสสารคัดหลั่งกันนะเจ้าคะ
แต่ก่อนอื่นอเจ้าต้องถอดเครื่องประดับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเข็มขัด นาฬิกาข้อมือ และต้องดื่มน้ำให้เพียงพอก่อนออกปฏิบัติงานภาคสนาม ด้วยหนาอเจ้า
ได้เลยค่ะคุณพี่
อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อส่วนบุคคลมีดังนี้ สครับสูท หน้ากากอนามัย N95 รุ่น 1860 ถุงหุ้มขา ชุดป้องกันกันน้ำ รองเท้าบูท ถุงมือไนไตรชนิดใช้แล้วทิ้ง แว่นครอบตา ถุงมือยางชนิดใช้แล้วทิ้ง กระบังป้องกันใบหน้าหรือเฟสชิลด์
เรามาเริ่มใส่อุปกรณ์กันเถิดนะอเจ้า
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะคุณพี่ ก่อนที่เราจะสวมอุปกรณ์ป้องกัน เราจะต้องลองขนาดหน้ากากอนามัย ชุดกาวกันน้ำแขนยาว ถุงมือ และปรับขนาดแว่นครอบตาให้พอดีเสียก่อนนะเจ้าคะ
ขั้นที่ 1 สวมหน้ากากอนามัย N95 วางหน้ากากอนามัย N95 บนฝ่ามือให้สายทั้งสองคล้องที่หลังมือ เริ่มใส่สายล่างก่อน โดยเอาสายล่างไว้ล่างหู และใส่สายบนไว้บนหู สายต้องไม่ไขว้กัน ทำฟิตเช็คโดยกดที่ขอบจมูก แล้วหายใจแรงๆ เพื่อดูว่ามีลมรั่วออกมาหรือไม่ ขั้นที่ 2 สวมถุงหุ้มขา สวมถุงหุ้มขาให้ตึง ให้ขอบบนของถุงหุ้มขาอยู่ใกล้หัวเข่ามากที่สุด ผูกสายถุงหุ้มขาไม่ต้องแน่นมาก เพราะเวลาถอดจะสามารถถอดได้ง่าย ขั้นที่ 3 สวมถุงมือในไตรชั้นใน ให้ใช้ถุงมือที่มีความยาว 12 นิ้ว สวมถุงมือแล้วดึงให้ตึง ขั้นที่ 4 สวมชุดป้องกันกันน้ำ ให้สวมจากด้านล่างขึ้นด้านบน ยังไม่ต้องใส่หมวก รูดซิปมากลางลำตัว หลังจากนั้นเอาเชือกที่ชุดป้องกันมาเกี่ยวที่นิ้วกลาง ขั้นที่ 5 สวมรองเท้าบูท สวมรองเท้าบูทแล้วดึงให้ชุดป้องกันคลุมทับตัวรองเท้าบูท และจัดให้ถุงหุ้มเท้าอยู่เหนือรองเท้าบูท ขั้นที่ 6 สวมแว่นครอบตา สวมแว่นครอบตาให้แน่น สำหรับเจ้าหน้าที่ที่สวมแว่นตา ให้สวมแว่นตากับเฟซชิลด์ได้ โดยไม่ต้องใส่แว่นครอบตา ขั้นที่ 7 สวมหมวกของชุดป้องกัน สวมหมวกด้านบนของชุดป้องกันแล้วรูดซิปจนสุด กดหัวซิปลงเพื่อล็อกซิป ลอกเทปกาวและปิดเทปกาวจากด้านล่างขึ้นบน ขั้นที่ 8 สวมถุงมือยางชั้นนอก สวมถุงมือทับชุดป้องกันแล้วดึงให้ตึง ขั้นที่ 9 สวมกระบังป้องกันใบหน้าหรือเฟซชิลด์ ขั้นที่ 10 ให้ตรวจความเรียบร้อยของอุปกรณ์และความสะดวกในการปฏิบัติงาน ขั้นตอนการถอดอุปกรณ์ ขั้นที่ 1 ถอดถุงมือยางชั้นนอก ใช้หลักนอกจับนอก ในจับใน หากถนัดมือขวา ให้ใช้มือขวา ถอดถุงมือข้างซ้ายมาประมาณครึ่งฝ่ามือ ใช้มือซ้ายถอดถุงมือด้านขวาออกมาจนหมด แล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อ จากนั้นใช้มือขวาเกี่ยวถุงมือด้านซ้ายออกมาจนหมด แล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อเช่นเดียวกัน ขั้นที่ 2 ถอดกระบังป้องกันใบหน้าหรือเฟซชิลด์ใช้มือจับด้านหลังแล้วถอดออก ขั้นที่ 3 ถอดชุดป้องกันกันน้ำ ใช้มือค่อยๆแกะเทปบริเวณชุดป้องกันออก แล้วรูดซิปจากบนลงล่าง ใช้มือจับหมวกด้านหลังและดึงไปด้านหลัง หลังจากนั้นใช้มือจับชุดบริเวณด้านข้าง แล้วถอดชุดอย่างระมัดระวัง ม้วนลงไปที่ด้านล่าง ให้คลุมรองเท้าบูท ขั้นที่ 4 ถอดรองเท้าบูท ถอดรองเท้าบูทโดยให้ส้นเท้าหลุดออกมาก่อน จากนั้นก้าวขาออกมาทีละข้าง โดยถอยไปด้านหลัง จับชุดป้องกันที่คลุมรองเท้าบูท ม้วนรวมไปทิ้งถังขยะ ขั้นที่ 5 ถอดถุงหุ้มเท้า คลายเชือกที่มัดถุงหุ้มเท้าออก จับถุงหุ้มเท้าด้านนอก แล้วถอดออกทีละข้าง แล้วสวมรองเท้าแตะที่เตรียมไว้ ขั้นที่ 6 ถอดถุงมือด้านใน หากถนัดมือขวาให้ใช้มือขวา ถอดถุงมือด้านข้างซ้ายมาประมาณครึ่งฝ่ามือ หลังจากนั้นใช้มือซ้ายถอดถุงมือด้านขวาออกมาจนหมด แล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อ จากนั้นใช้มือขวาเกี่ยวถุงมือด้านซ้ายออกมาจนหมด แล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อเช่นเดียวกัน ขั้นที่ 7 ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ขั้นที่ 8 ถอดแว่นครอบตา จับที่สายของแว่นครอบตาด้านหลัง ก้มหน้าเล็กน้อย แล้วถอดแว่นครอบตาออกระวังอย่าให้ถูกใบหน้า ขั้นที่ 9 ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ขั้นที่ 10 ถอดหน้ากากอนามัย N95 ก้มหน้าเล็กน้อย จับสายหน้ากากอนามัยสายล่างที่ด้านหลัง ถอดออกมาไว้ด้านหน้า แล้วดึงสายแบบหย่อนๆไว้ด้วยมือข้างหนึ่ง จากนั้นถอดสายบนออก โดยจับสายด้านหลังค่อยๆถอดออก พยายามอย่าดึงด้วยความรวดเร็ว และระวังไม่ให้โดนจมูกด้านบน ขั้นที่ 11 ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ขั้นที่ 12 สวมชุดเพื่อออกจากพื้นที่ ใส่ชุดกาวกันน้ำแขนยาว หน้ากากอนามัย และถุงมือยางสีขาว รวมถึงรองเท้าแตะก่อนเดินออกจากพื้นที่